สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย รองเท้านักเรียนแคชช่า สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับแคนในรายการนอกรอบครับคุณผู้ชมครับเวทีเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวตอนนี้อายุครบ 10 ปีแล้วครับและเนื่องในโอกาสนี้จึงได้มีการจัดโปรเจกต์พิเศษขึ้นกับอัลบั้มที่มีชื่อว่า 10 Years of Love บทเพลงรักจากเดอะสตาร์ซึ่งมีหนึ่งบทเพลงจากอัลบั้มนี้ครับเป็นเพลงรวมของเหล่าเดอะสตาร์ทุกรุ่นกับเพลงที่มีชื่อว่ารักของฉันนั้นคือเธอและการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ครับได้เหล่าเดอะสตาร์ตั้งแต่รุ่นที่ 1 จนถึงรุ่นที่ 10 จำนวน 50 คนมาร่วมแสดง ซึ่งหนึ่งในนั้นมีแคนอยู่ด้วยครับบอกได้เลยว่าบรรยากาศในวันนั้นทั้งอลหม่านและป่วนสุดๆแต่ว่าจะเป็นอย่างไรนั้นแคนจะพาไปนอกรอบที่กองถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงรักของฉันนั้นคือเธอกันครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับแคนอยู่ที่บรรยากาศการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงรักของฉันนั้นคือเธอในโปรเจกต์ 10 Years of Love บทเพลงรักจาก The Star นะครับซึ่งคอนเซ็ปต์ของมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ครับอบอุ่นมากๆเพราะว่าเป็นบ้านครับบ้านหลังใหญ่ของเรา The Star แล้วก็ในบ้านเนี่ยจะแบ่งเป็นห้องต่างๆทั้งหมด 6 ห้อง ซึ่งแต่ละห้องนะครับก็จะมีเหล่า The Star มาช่วยกันสร้างบ้านนะแห่งความรัก อยู่กับชายฉกรรจ์ทั้ง 8 ท่านรวมผมด้วย ได้มาถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ได้มาเจอพี่เพื่อนพี่ๆน้องๆเดอะสตาร์รวมกันทั้ง 10 รุ่นเนี่ยรู้สึกไงบ้าง
วุ่นวายมากครับวุ่นวายมากครับ
ขอบคุณครับคุณครับเป็นคำตอบที่ประทับใจมาก
แหมคนแก่ไง
รุ่นเก่ารุ่นแก่ สำหรับน้องใหม่สองคนไม่ว่าน้องใหม่สองคนเนี่ย
ดีใจครับดีใจมีทั้งรุ่นพี่ที่เราชื่นชอบอยู่แล้วด้วยครับก็ได้มาเจอ
แล้วคนที่ไม่ชื่นชอบ
มีทั้งรุ่นพี่ที่เราชื่นชอบและอะไร
และชื่นชอบอยู่แล้ว
มากกว่าเดิม
ผมก็ตื่นเต้นนะครับ ไม่เคยถ่าย MV อะไรอย่างนี้กับพี่ๆเยอะๆขนาดนี้ก็เก่งๆนิดหน่อยครับ แต่ก็จะพยายามไม่เป็นตัวถ่วงของรุ่นพี่ครับ
เป็นคนถ่อมตัว
กิจกรรมของห้องสีม่วงก็คือเป็นเราเป็นผู้หญิงสายแฟชั่น
ห้องสมมตินี่คือห้องแต่งตัวเหรอหรือว่า
สาวสวย
ไม่ใช่แต่งตัวนี่มีขัดกระจกด้วย คืออะไรยังไง
อาชีพเสริม
แต่ห้องอื่นเนี่ยเขาจะแบบว่าแบกพวก หมอนชุดเครื่องนอนแต่ของเราเนี่ยคือเตรียมตัวจะไปเที่ยว จัดชุดเนี่ยก็คือเตรียมตัวจะไปเที่ยวไงเป็นห้องของแฟชั่น
ค่ะก็ตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่ที่หน้าห้องครัวหรือว่า kitchen นะคะ
บรรยากาศครับพี่อาทำอะไรวันนี้
สำหรับผมนะ
เป็นกล้ามโชว์อย่างเดียวเลย
เป็นกล้ามโชว์ฮะ จะชุดมีเสื้อกงเสื้อกล้ามทำงานผู้ชายแมนๆอย่างเรา
ผมว่าไม่ค่อยใช้สมองในการทำงานเท่าไหร่ใช้แรงงานส่วนใหญ่
การก็ใช้สะบัดใช้มือ
ไม่นี่เขามีโชว์นะเขามีโชว์
ยุทธนาเขาจะเป็นตัวป่วน
เจาะสักคุณเลยฮะจริงๆไม่เจาะเป็นแบบว่าเป็นการแสดงนะฮะอันนี้เจาะจริงเนี่ยคุณหมดแล้วฮะ
เขาบอกว่าเวลาทำการแสดงอย่าทำการแสดงให้รู้สึกจริงๆ แล้วก็จ่ายตังค์เขาคืนจริงๆ
ใช่ตอนนี้ก็ไม่เท่าไหร่แค่ประมาณ 4-5 หมื่นเอง
ตอนนี้ครับกันอยู่กับอีกกลุ่มหนึ่งครับ ซึ่งแบบว่าผู้หญิงเยอะมากเป็นสีชมพูที่นี่คือสถานที่อะไรเอ่ย
ห้องนอน
ห้องนอนสีชมพูครับ
อเมนนี่คือเป็นรุ่นน้องอยู่คนในกลุ่มรุ่นพี่ตื่นเต้นไหมเวลาถ่ายทำเป็นไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นครับแต่ว่าพี่ๆทุกคนน่ารักมากเลยครับ
จริงเหรอ เป็นคำตอบแบบว่าตอบออกสื่อขอแบบไม่ออกสื่อรู้สึกไงกับรุ่นพี่แต่ละตัวคนแต่ละคนรู้สึกไงกับรุ่นพี่แต่ละคนบ้าง
ก็จริงจริงๆครับพี่ๆทุกคนน่ารักจริงครับผมรู้สึกดีใจมากแล้วก็รู้สึกภูมิใจมากครับที่ได้มีโอกาสได้มาเป็นส่วนร่วมครับผมของแบบเวทีเดอะสตาร์นะครับผมที่เหมือนที่เป็นเหมือนเวทีที่แบบว่าเราเปิดมาเรามีแต่ครอบครัวครับผมมีแต่ความรักให้กันครับ
ตอนนี้ครับผมอยู่กับหนุ่มๆบ้านส้มครับ
บ้านส้มเนี่ยเขาเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นห้องดีเจ เปิดแผ่นเสียงกันสแครชแผ่น
มีอะไรจะพูดไหม เพราะว่าในระหว่างที่คนอื่นเขาตื่นมาตั้งแต่6 โมงเช้าทำไมถึงมาช้า
พี่
ทำอะไร
ลิศเรียนหนังสืออยู่
เรียนหนังสือที่ไหน
ขอนแก่นบินมาเลยเนี่ย
อ๋อบินมา
บินมา
เรียนอะไรครับ
เขาเป็นหมอแล้วเนี่ย
ให้เป็นหมอไหม
เป็นหมอนะฮะ
หมอลำหรือเปล่า
หมอลำเปล่า เดี๋ยวหน่อยสักหน่อยดิม พี่เกียรติดิมเป็นหมอโดมเป็นหมอให้เกียรติหมอด้วยคือต้องให้เกียรติเขา
พี่ครับปากที่แตก
ตอนนี้ครับผมอยู่กับเดอะสตาร์อีกกลุ่มหนึ่งนะฮะ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นปูชนียบุคคล
ยังไม่แก่ขนาดนั้น
ล้อเล่นล้อเล่นครับผมเมื่อกี้ตอนถ่ายมิวสิกวิดีโอนะฮะเห็นว่ากั้งเนี่ยจะมีต้นแบบก็คือทำตามพี่นิกแต่เมื่อกี้มีท่าหนึ่งทำไมไม่ทำตาม
ไม่ทำตามอ่ะ
คืออยากให้พี่เขาโชว์พี่เขาทำได้อยากให้โชว์ความสามารถ
แล้ว
ครับเมื่อกี้เห็นแต่คนแต่งตัวแตกต่างกันมากอย่างพี่พานี่แต่งตัวไปอะไรพี่
มาเป็นช่างแอร์ครับพี่เขาจะต้องมาถามตลอดนะ
ว่ายังไง
พี่จะถามตลอดเฮ้ยเอากรรไกรมาทำไม
อันนี้ไม่ใช่ไก่นี่ไม่ใช่ไก่รู้แล้วอันนี้เอามาทำไมอันนี้มาทำไม
ทำไมครับ
เอามาเป่ายิงฉุบไงออกคอร์สออกคอร์สอ่ะ
ครับ มาต้องทางนี้เลยครับเดี๋ยวเรามาถามถึงรุ่นใหญ่กันเลยดีกว่าครับว่ารู้สึกยังไงบ้างในการมาถ่ายMV ในวันนี้
ดีใจที่เห็นคนนี้มีฝันทางด้านการร้องเพลงครับได้มารวมกันในวันนี้แล้วก็10 ปีที่ผ่านมา เดอะสตาร์สร้างสรรค์ศิลปินคุณภาพนะครับทั้งร้องเต้นพิธีกรดารากันเยอะเลยมอบความสุขให้กับทุกคนมาครบ10 ปีก็ ดีใจครับดีใจแล้ววันนี้ก็รู้สึกแก่ยังไงไม่รู้
คุณผู้ชมครับบรรยากาศด้านหลังของแคนตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรากำลังจะถ่ายฉากที่ทุกคนนะฮะเราเดอะสตาร์มาร้องเพลงร่วมกันซึ่งตอนนี้บรรยากาศคึกคักมากครับทั้งหมดรวมผมด้วยเนี่ย50 คนแต่เดี๋ยวเราจะกำลังจะถ่ายกันแล้วครับผมไปเข้าฉากด้วยไปก่อนนะฮะเราดูครับผม
บ้านเดอะสตาร์ของเรานะครับมีแต่ความอบอุ่นความรักความผูกพันนะครับถึงแม้ว่าเราจะอยู่คนรุ่นบางคนรุ่น1รุ่น2รุ่น3ไปจนถึงรุ่น10นะครับแต่ว่าเวลาเราเจอกันแล้วนะครับความเป็นครอบครัวแล้วยังคงอยู่เหมือนเดิมตามคอนเซ็ปต์นะครับ 10 Years of Love ก็ออกมาจากใจของพวกเราเดอะสตาร์ทุกคนครับ
ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับกับ MV เพลงรักของฉันนั้นคือเธอนะครับผมวันที่ 24 เมษายนนี้นะครับผมแล้วเรามาเจอกันกับความรู้สึกดีๆที่เรามอบให้กันตลอดมาครับ
รักของฉันนั้นคือเธอรักเสมอทุกคืนวันรักเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
และอีกหนึ่งความน่าสนใจในการมารวมตัวกันของ 50 ศิลปินเดอะสตาร์เพื่อเฉลิมฉลอง 10 ปีเต็มเวทีเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว นั่นคือ 10 Years of Love The Star in Concert คอนเสิร์ตครั้งประวัติศาสตร์ที่ 10 ปีมีหน แน่นอนว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้รับประกันความสนุกครบรสครบเครื่อง ทั้งโชว์ร้องเล่นเต้นมันฮาหยอดกระปุกไว้รอซื้อบัตรกันได้เลย จะเปิดแสดงปลายเดือนมิถุนายนนี้ห้ามพลาดนะครับ ส่วนช่วงหน้าครับเหล่านักแสดงจากละครเรื่องเล่นางฟ้าจะมาขอนอกรอบร่วมเมาส์ถึงคุณวิววรรณรสกับการมารับบทคุณหนูบิวตี้ในละครเรื่องนี้จะแซ่บจะมันขนาดไหนสักครู่เดียวครับ
อย่างนางเอกชื่อบิวตี้ใช่ไหมคะรู้สึกเหมาะกับวิววิวเนี่ยเป็นกูรูแบบเรื่องพวกแต่งหน้าไงจะบอกว่าเครื่องสำอาง
ยังไง
แน่นมาก
แน่นมาก
กว่าช่างแต่งหน้า
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน เครื่องปรับอากาศฮิตาชิสแตนเลสคลีนคุณผู้ชมครับ การรักสวยรักงามกับผู้หญิงเป็นสิ่งที่เกิดมาคู่กันครับ เช่นเดียวกับบิวตี้ในละครเรื่องเล่นางฟ้าที่ต้องสวยเลิศตั้งแต่หัวจรดเท้าตลอดเวลา ซึ่งเพื่อนๆนักแสดงในละครเรื่องนี้ต่างยืนยันเป็นเสียงเดียวกันครับว่า บทนี้เหมาะสมกับคุณวิววรรณรสที่สุด แต่จะเป็นเพราะอะไรนั้น เราไปฟังพวกเขาเมาส์นอกรอบกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมค่ะนี่คือตัวเองนะคะจากละครเรื่องเล่นางฟ้านะคะตัวก็มีเรื่องจะเมาส์มอยแบบว่าเมาส์มอยนอกรอบนะคะ
วิวเขาแทบจะเล่นเป็นตัวเองเลยกับบทบิวตี้วิวเขาจะเป็นคนแบบว่า
ยังไง
ชอบแบบ สวยอะไรเขาจะสวยแล้วเขาก็จะแบบเลิศ
ลันละลิแปลว่า หญิงงามค่ะ ตามนั้นเปียกนางเอกชื่อบิวตี้ใช่ไหมคะรู้สึกเหมาะกับวิวคือเหมือนกับหนึ่งวิวเนี่ยเป็นกูรูแบบเรื่องพวกแต่งหน้าไงแล้วมัน
นางเป็นไง
เครื่องสำอางเยอะ จะบอกว่าเครื่องสำอาง
ยังไง
แน่นมาก
แน่นมาก
กว่าช่างแต่งหน้าคือช่างแต่งหน้า
เป็นไง
วิวเมียนี้มีลูก
โอ้โหช่างหน้าต้องมาถามนะ
แล้วที่แต่งนางสุดคืออะไร
อะไร
คิ้วคิ้ว
คิ้ว
ทุกคนอย่าได้ขโมยที่เขียนคิ้วของวิว กับมัสคาร่าชีวิตจบ
ในเมื่อมันมีการแฉขนาดนี้แล้ว ตัวก็ไม่ใช่คนใจร้าย เจ๊ตัวจะพาทุกคนไปเคลียร์กับวิวไปเร็วปี
คิ้วเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากจริงคิ้วมันจะเปลี่ยนไปตามรูปแบบของอารมณ์
โอ้เหรอ
ใช่หางมันก็แบบเอ้ยแล้วมันก็มีเป็น season เมื่อเดือนที่แล้วคิ้วยังหางคิ้วยังตกอยู่ แต่ว่า season นี้คิ้วอยากตวัดขึ้น เพราะว่าเวลาเราทำหน้าอย่างนี้คิ้วมันจะขึ้นอย่างนี้ แล้วมันมีโหงวเฮ้งที่ดี
เห็นเบื้องหลังการแต่งเสริมเติมสวยของสาววิววรรณรสก่อนเข้าฉากแล้ว คงการันตีได้เป็นอย่างดีนะคะ ว่าสาววิวเขารักสวยรักงามเหมาะกับบทบิวตี้อย่างที่เพื่อนนักแสดงเขาเม้ามอยกันจริงๆ
เอาเป็น French nail นะคะ แล้วก็ตรงปลายเนี่ยไล่กากเพชรลงไป
และเมื่อสาวสุดเลิศอย่างบิวตี้โดนบังคับให้สลัดมาดคุณหนูไฮโซ มาเป็นสาวโรงงานธรรมดาธรรมดา และที่สำคัญต้องไม่แสดงตัวให้ใครรู้ว่าเธอคือใคร บิวตี้จะอดทนทำตามกฎเพื่อให้ได้เรียนรู้งานจากทีพบได้สำเร็จหรือไม่
หักหมดแล้วนี่
ไหนดูซิเป็นอะไร
ติดตามได้ในละครเรื่องเล่นางฟ้ารายการต่อไปครับ วันนี้หมดเวลาของรายการนอกรอบแล้วครับ สวัสดีครับ